สรุปเลขเด่นงวดนี้ แอดคิดว่ามี2กับ5นะคะ เลขเด่นงวดนี้คิดว่ามี2กับ5 2คิดว่าคงจะเป็นล่างนะคะ 2คิดว่าคงจะเป็นล่าง แอดชอบ23 24แล้วก็25นะคะ คิดว่าเลขเด่นงวดนี้คงมี2กับ5นะคะ2คิดว่าคงจะเป็นเลขล่างนะคะ5คงจะเป็นบน2คิดว่าคงจะเป็นล่างนะคะ จากหนังสือติ๊กฮีโร่นะคะ2มาล่าง 100% คงจะเป็น20 23แล้วก็24นะคะ หรือตัวรองก็เป็น25นะคะ งวดวันที่16กุมภาพันธ์2566แอดคิดว่าเลขคงมา 200% นะคะ ส่วนบนแอดคิดว่าคงมา5นะคะ วิเคราะห์ออกมาคงมา5นะคะ บนคงมา5ส่วนล่างแอดคิดว่าคงมา2นะคะ แอดคิดว่าคงมา 2 นะคะ ชอบเลขตัวนี้มากเลย พิจารณาดูดีๆนะคะ เลขทรงพลัง 16 กุมภาพันธ์ 2566 ชอบมากที่สุดก็คือ 2 กับ 5 นะคะ หรือจะมา 24 หรือจะมา 59 แปะกงให้มา 62 นะคะ 62 หรือ 65 66 ก็ได้นะคะ ซุปเปอร์แมนก็มา 5 อยู่แต่ว่าตีลงมาล่าง นี่จะเป็นเลข 50 อันนี้เป็นเลขที่ชอบนะคะ เป็นเลขที่ชอบนะคะ 5 ชอบเลข 50 นะคะ แม่นชัวร์ แม่นชัวร์ มี 62 65 นะคะ นี่เลขที่ชอบนี่ก็คือเลขมาวิ่งนะคะ 2 มาแน่นอน นี้เป็นเลขที่ชอบนะคะ เลข 2 เลขมาวิ่ง ชอบ 24 23 24 นะคะ 23 24 25 นะคะ แต่ว่าไปเน้นที่ล่างนะคะ พระเอกตัวจริง 752 นะคะ 750 นะคะ 750 บนมา 5 ล่างมา 2 ซึ่งตรงกับสิงห์ทองคำนะคะ สิงห์ทองคำ บนมา 5 ล่างมา 2 สิงห์ทองคำก็เหมือนกัน บนมา 5 ล่างมา 2 สิงห์ทองคำ โชครวยบนก็ได้ล่างก็ได้มา 2 นะคะ ท่านชอบไหมเอ่ย เรามาดูไอ้นี่ค่ะ สรุปแล้วนะเลขที่ชอบนะคะ ที่มา 2 ก็คือ นี่ค่ะ ชอบเลข 2 ชอบตัวนี้ ชอบ 25 เลข 50 ก็เข้านะคะ ชอบ 850 หรือ 805 อันนี้เลขท้ายนะคะ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลพอที่จะสรุปได้ดังนี้นะคะ ถ้าท่านชอบเลขติด 2 นะคะ ก็จะมี 32 ซึ่งตรงกับลายสำนักอยู่นะคะ เลข 32 กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ถ้าท่านไม่ชอบเลข 2 ท่านก็ผ่านไปเลยจ้ะ ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นี่ค่ะ นี่ 62 ชอบ 52 62 นะคะ 52 62 แล้วก็ 42 นะคะ เลขงวดนี้ชอบ 62 42 52 แล้วก็ 62 นะคะ 62 63 กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม งวดนี้ก็ขอให้ท่านจงโชคดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวงวดหน้ายังมีอยู่ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ